ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ป๊าดตำบอกแห้งแม่ถือไปแน่
ทุกคนค่ะตอนนี้ มันถ่ายคนเจ็บไม่ได้
อ๋อเอาท้ายในรถ
ทุกคนคะตอนนี้คือ รถตู้ของบอสออกมาจากงานแล้ว แล้วทีเนี้ย มีแบบเป็นแก๊งวัยรุ่นเหมือนแข่งรถนะคะ แล้วน้องอ่ะก็ไปแบบเกิดอุบัติเหตุกับคันข้างหน้า แล้วทีนี้เราก็หลบอีกกันเหมือนเขาจะแข่งกันนะคะแล้วทีนี้ก็มาเฉี่ยวกับรถชนกับรถบอส น้องที่ชนนะคะก็สลบ แต่ว่าเขาชนรถคันข้างหน้านะคะก่อนแล้วก็มีอีกคันหนึ่งอะค่ะที่วิ่ง แซงมาอีกทางนึงแล้วก็มาเฉี่ยวรถบอสตรงฝั่งเดิมที่ชนกวางเลยค่ะ อันนี้บอสอยู่ข้างหน้าค่ะแม่แซมไม่ลงไปถ่ายนะคะเพราะว่า อาจจะ มันอาจจะเห็นผู้บาดเจ็บเนาะมันจะไม่โอเคค่ะคือตอนนี้ พวกเราออกมาจาก งานคอนเสิร์ตแล้วมีแก๊งน้องวัยรุ่นนะคะเขาขับรถแล้วเขาแบบ เขาเหมือนแข่งรถกันนะคะ แล้วทีนี้พวกเราก็ว่าระวังกำลังเพิ่งพูดอยู่ว่าให้ระวังกันนะแล้วอยู่ก็เขาก็ไปชนท้ายรถเก๋งคันข้างหน้าคันนู้นนะคะกำลังวิ่งมาพอชนท้ายรถเก๋งคันข้างหน้าใช่ไหมคะเราก็เปิดไฟขอทางปุ๊บพอเปิดไฟขอทางปุ๊บ ก็มีน้องอีกคนหนึ่งมาชนฝั่งที่แม่แซมนั่ง คือฝั่งเดิมค่ะฝั่งเดิมที่เราชนกวางเลยตรงประตูเดิมนะคะ รถคันข้างหน้าชนกันเราชะลอพอเราชะลอปุ๊บก็มีอีกรถอีกคันหนึ่งมาชนข้างเราค่ะ ตำรวจมาแล้วนะคะดีอยู่พี่โจมาด้วยค่ะ พี่โจก็ได้แจ้ง เหตุทันทีค่ะ ก็น้องคนตรงนู้นนะคะตรงนู้นนะคะอาจจะไม่กล้าไปถ่ายให้เห็นชัดนะคะก็คือเขาชนรถเรานะคะแล้วเขา ก็พุ่งไปตรงนู้นเลยค่ะเนี่ยเพื่อนก็มีเลือดอยู่ค่ะเยอะอยู่แต่ก็ไม่ลงไปถ่ายนะคะ ก็สาหัสอยู่ค่ะ ก็เลยแม่แซมไม่ลงไปถ่ายคนเจ็บนะคะ ก็เลยหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่เอาเบอร์ประกันอยู่หน้ารถมั้ย
หาสิลูก
เบาท่านจะขาดคำ
ใช่ค่ะ เป็นน้องเด็กแว้นนะคะ ทุกคนบนรถปลอดภัยค่ะ แม่แซมกระเด็นนิดนึงแบบ <laughs> มาชนตรงฝั่งประตูแม่แซมอีกแล้วนะคะ
โทรวิริยะให้วิริยะมาค่ะ
เอาคือ
แม่ขอไปฉายหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน
อีกแค่นึงอาจจะเดเดอยู่ไหมอันนั้นไอ้แค่นึงบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนั้นใช่ไหม
เดตุมเปละเอียดบักกันน้อยๆหนึ่ง
อันนั้นที่ชนรถเรานั้นอ่ะ
แบบว่า อันนี้ยังรู้เรื่องนะอันนั้นไม่รู้เรื่องเลย
อันนั้นน่าจะสลบ
แม่เราที่เดิมเจ้าเลยนะนี่
ก็แม่อย่างนี้เลยอ่ะ ตอนน้องเขาบ้านอย่างเงี้ย
เรามีกล้องวงจรอยู่ไม่อะไรหรอก
แม่สะดุดแต่ว่าไม่
แต่ใครจะมาต่ำห้องพี่น้อง
ค่ะ แต่ไม่ลงไปถ่ายคนเจ็บเนาะแต่ว่าให้ทราบว่าเกิดอุบัติเหตุการณ์
อยู่ ไกลๆนั่นแหละ เหตุการณ์มันเกิดเผื่อไว้ประกัน
ได้ค่ะ
น้องน่าจะเป็นเยอะอยู่เนาะ
เหมือนเขาแข่งใช่ แต่ว่าน้องที่ชนรถเราอ่ะเขาเฉี่ยวแล้วเขากระเด็นไปตรงนู้นนะคะก็คือ
นี่ไง พี่น้องว้า
เนี่ยค่ะ ประตูเราแล้วเขาก็เสียหลักไปตรงเขาค่อนข้างขับเร็วอยู่ค่ะ
เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลย ดูเป็นไงหนีตำรวจแว้นกันวิ่งกันเต็มถนนเลย
เป็นอยู่ค่ะ น้องที่ชนสองคันก็คือหนักอยู่ค่ะ
ชนรถชาวบ้านกันนะนี่ไงหนีตำรวจแม่งแย่งกันออกแย่งกันออก
เหมือนน้องเขาแข่งรถกัน แข่งรถกันแล้วที่เนี้ย พอคันข้างหน้าใช่ไหมคะคันข้างหน้า น้องเขาไม่มองน้องเขาเป็นแบบ หมอบหมอบเหมือน เวลาแข่งมอเตอร์ไซค์แล้วเขาหมอบหมอบมากมากอยู่อะค่ะหมอบพอหมอบเสร็จแล้วเขาอาจจะไม่เห็นรถเก๋งคันข้างหน้าเขาก็เลยไปชนท้าย พอชนท้ายแล้วน้องเขาก็กระเด็นออกมานะคะ พอน้องเขากระเด็นออกมาเสร็จแล้ว ก็ เราก็ชะลอรถพอเราชะลอรถปุ๊บมันก็มีรถที่เหมือนเขาก็แข่งกันมาข้างหลังค่ะเขาก็เลยมาชนเราอีกนะคะ แต่ว่าคนที่ชนรถเราอ่ะน่าจะหนักอยู่ค่ะเพราะเขากระเด็นไปตรงข้างตรงนู้นเลยค่ะ ที่รถมีรถหวอมา อุบัติเหตุอยู่แถวบึงยี่โถนะคะ เลยบึงยี่โถมานะคะ สำหรับทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะคะใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ เหมือนเราขี่ออกมาแล้วทีเนี้ยมีกลุ่มของน้องเด็กแว้นนะคะเหมือนเขาแข่งรถกัน พอเขาแข่งรถกันเสร็จแล้วเขาอ่ะไปชนรถคันข้างหน้าค่ะเพราะว่าเขามองไม่เห็นพอชนรถคันข้างหน้าเสร็จแล้วเราก็ชะลอเพราะว่ามันมีคนเจ็บกระเด็นมาอยู่หน้ารถเรามาแบบ มากระเด็นมาอยู่หน้ารถเราอะค่ะเสร็จแล้วทีเนี้ย พอเราชะลอปุ๊บก็มีรถอีกคันหนึ่งที่เขาแข่งกันนะคะมาชนรถของบอสอีกแล้วก็กระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะฝั่งที่มีรถไฟกระพริบอยู่ประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้คนในรถทุกคนปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเราชะลออยู่ค่ะแต่แม่แซมแอบตกใจนิดนึงเพราะมันเป็นฝั่งเดียวกันกับที่เราชนกวางแล้วตรงประตูแม่แซมอีกแล้วนี่ไงทุกคนไอประตูรถบอสห้อยอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนั้นอย่าเพิ่งให้ลุกนะ แม่สามคน คุณท่านต้องไหนประงานคนอ่ะ
โอ้ย แต่น้องผู้บาดเจ็บเป็นหนักอยู่ค่ะ คนที่ชนรถบอสอ่ะเขามาแรงมากแล้วเขาชนรถบอสแล้วเขาเสียหลักพุ่งไปแถวคอสะพานนะคะตรงนั้นน่ะเห็นเลือดเยอะอยู่แต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นยังไงยังไม่ได้สติแต่คนที่กระเด็นมากองอยู่หน้ารถเราเขาชนรถคันนู้นนะคะแล้วเขาก็กระเด็นมากองอยู่หน้ารถเราตรงนี้เราทำให้เราได้หยุดรถและชะลอเลยมีรถมาแบบชนท้ายเรานะคะเราชะลออยู่จนคือมันเป็นน้องเขา น้องก่อนหน้าค่ะที่ขี่มาค่ะแม่แซมก็ยังพูดกับบอสอยู่เพราะว่าน้องเขาขับแบบซูเปอร์แมนนะคะขับแบบหมอบเลยอ่ะ ประมาณ 3-4 คันไปเรื่อยๆบอกว่าระวังเด้อพอพูดยังไม่ขาดคำน้องเขาชนเลยพอชนเสร็จแล้วก็มีคนมาชนเราอีกต่อค่ะเป็นปั้งปั้งปั้งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสามคันแบบรวดเลยค่ะ ใช่ค่ะรถคันเดิมที่ชนน้องกวางนะคะ แต่ว่าห้ามเห็นคนผู้บาดเจ็บนะ
แลนด์มักครับมันบีบข้างหลัง
<laughs>
เด็กแบนค่ะแม่ค่ะ
เออเด็กแบบพี่มาเดียวไป
ตั้งสอนแล้ว สิขับมาอย่างมัน
<laughs> อืม
ตามคนแล้วก็นี่บึงหมูมันเป็นรอยเป็นซิปถ้าเกิดคีบีดบามากนะจ๊ะ
อืม แล้วเป็น แล้วพอพวกนี้แข่งกันมาเสร็จแล้วก็มีแก๊งน้องเขามาอีกประมาณ20-30 คันเลยค่ะ
ของพวกรวกอยู่แบบนี้
ใช่
นะมาหากันคักๆไอ้สุมาสะอ่อนกันอยู่นี่
แม่พี่ประตูรถตั้งแต่ ประตูปิดได้ไหม อันนี้เป็นตัวใช่ไหม
ไม่มีอะไรมีแค่นี้
ฉันมีอีกแล้ว
แม่อันนั้นน่ากลัวมากแบบขาแบบ นี่เลยเขาว่าเป็นหลุมเลยไหม
น้ำมันป้าหรือว่าอะไร
ทุกคนบอสปลอดภัยนะคะ ทีมงานรถตู้หันษาปลอดภัยบอสพี่เดี่ยวน้องเบนซ์ นัตตี้หมูโจแม่แซมมี่ทุกคนปลอดภัยดีนะคะอันนี้ดีอยู่ครับมีคุณพี่ตำรวจมาด้วยน้องโจก็ประสานงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเหมือนเขาแข่งรถกันทุกคนเราแบบว่า เยอะมากอยู่ค่ะแบบ ตอนแรกอ่ะประมาณ3-4 คันที่แบบแวดไปเลยแบบ ขับแบบเป็นมอเตอร์ไซค์อะค่ะทุกคนแบบหมอบไปแล้วเหมือนเขามองไม่เห็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปชนท้ายรถเก๋งคันนู้นแล้วเขาก็กระเด็นมาตรงนี้เราเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะเราก็เลยชะลอไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาเจอน้องแล้วเราก็เลยหยุดรถแต่ว่าในระหว่างที่เราชะลออ่ะมีในระหว่างที่เราชะลอเปิดไฟขอทางชะลอไว้ก็มีน้องคนหนึ่งแข่งมาเหมือนกันแล้วก็มาชนอีก
ไม่แล้วพรุ่งนี้เราจะไปยังไง
พรุ่งนี้เรามีงานด้วยนะคะมีงานตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็น
เจ้าของรถครับเจ้าของรถครับ
2474ค่ะ เอ้าผมนี่เบื่อ
อะไรนะ อะไรนะประกันอะไรนะ เปิดแฟนหน่อยไหม วิริยะหรือเปล่าวะ
ของเขาอ่ะวิริยาเขาโทษเบิร์วิริยาเลยไม่ได้บอก
สิโทษน่ะล่ะสิโทษ
นี่
นี่
อะไรจ๊ะ
โทรเป็นคอเซ็นเตอร์เลย
1352
52
ใช่
รังสิตอีกแล้ว
แม่แซมขับรถชิดได้เลยครับ
มาแม่ไปออกแล้วบอลสิ ไปห้องมา เป็นไรพี่น้องผู้หนึ่งกับขาหักขาหันอยู่คนสามคน ส่งก็ได้แหล่เบิดโอ้ยเนาะ
กางเกงยับเปื้อนเนื้อค่ะมือใส่อีก กางเกง เปื้อน
เก่งเปื้อนอะไรวะเนี่ย
อย่าเพิ่งมาค่ะ คุณมานิดอย่าเพิ่งโทรมาค่ะคุณมานิด
สวัสดีครับ
มาเด้อ
มาจากเรื่องกล่องมาดิ
แมน เพิ่งเลิกกอง ตกใจด้วยเห็นเด้ง
เขาจะลงแต่ลงตูดหาแล้วกินน้ำสิเมื่อเขาบ้าน บันเนียน
เป็นไง
ขี่มา แม่นม่านบอน้ำหนามากันหนึ่ง ไก่ไม่ได้ไปสั่นเข้าหนึ่งต้มข้างหน้า ตามอีกขั้นนั้นขั้นแรกตามข้างหน้าเข้าไปได้ชะลอว่าอย่าไปเหยียบเขา ได้ไปตามเขา สวัสดีครับได้ไปตามเขาบันเนียน กัดเก่งกันแต่ละมาอีกขั้นหนึ่งมาตามห้อง มาตามปื้มแล้วก็ปีนไปส้น
โอ้ ไปประกันเนาะ
เนียนตอนแรกผมอยู่ข้างแปดออกมาตะวันดอนแย่ละ
ตอนไหนว่าไปยังโอ้คุณพระรักษาบุญรักษา
หัวต่อว่านี่ต่ำกวางมุดอะไรของนี่ ต่ำกวางมาต่ำที่ต่ำชุดเดียว ว่าเดียน นี่นะ มองเก้าเนี่ย สองเดือนเลย
เที่ยวที่สองอยู่ถึงก็แบบนี้ อันนี้ก็คือความออกจากศูนย์ในเดือนเดียว
เดือนเดียว
โอ้ยฝาก
กวางแรงมาต่ำเมื่อไหร่แรงต่ำปึ้งมุนเบิด
โอ้ขั้นนี้บ่ขั้นกวาง
แม่ขั้นกวางนี่แหละ ข้างบนเลยกี่เลย สามคนแม่ไอ้ มันเป็นเก่งมอไซค์แบบหมอบแม่หมอบป้าแม่
มีตำรวจ
ที่ไปไกลมันเนี่ยชะลอชะลอชะลอปึ้ง ชะลอย่านเหยียบข้างหน้าชะลอไปปกติขี่มาน้ำปุ่น
ตอน
ต่ำกว่านี้
ตอนบ่ได้ต่ำตัวก็ว่ายื่นมาจะไปไกลมัน
เมียพากันเสือบ้านระวังเด้อไก่มัน
เห็นเขาที่เป็นแก่งมาเลยมั้ย
เนี่ยเด้อไก่มันเด้อปึ๊บ ป้าง น้ำเอกขั้นหนึ่งปึ้ง โฟ้งกับคุณมันเนี่ย นอนกรอบสักไกล
ถ้าเมื่อตำแหน่งให้น้องหยุดลงไหลพอดีมันก็เลยบ่ทันได้ฮู้เรื่องเล่าฮู้แต่ว่าไอ้ เกิดขึ้นมากำลังเห็นเอาคือเป็นสั่นว่าอยู่แถวรังสิตพุ่นน่ะอ้ายไปเขียนอยู่ในไหลแม่นว่าอยู่หม้องไหนกันดอก
ว่าเดี๋ยวเบิ่งว่าค่าตะเบาเหมือนกัน
อ่า สรุปว่ามันจับขั้นเหมือนคือคนถูกต้อง
อยู่ในเหตุการณ์ต่ำคือเขาหนักขั้นหนึ่งแต่ว่าขั้นนั้นคือขั้นคุณ
อ๋อมัน
สามคนเจ็บสาม
ต่ำของมัน
เขาต่ำของเขาคู่ละขั้นเลย
มันมาเป็นขบวนของเขาแล้วก็ติ
เป็นขบวนแซงกันไปแซงกันไปกันไปมันแซงแซงไป มันมีดานมาอีกฝั่งหนึ่ง
วันนี้มื้ออื่นมีงานบ่เป็น
ชลบุรี
ครับชลบุรี
หนองคาย แล้วโอ้ยไอ้น้อง หารถอยู่
ชลบุรีหนองคาย
พรุ่งนี้ชลบุรีเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ตอนกลางคืนเราไปหนองคาย
อ๋อวันชลบุรี
มันคือชลบุรีแล้วก็มืดด้วยขึ้นอยู่หนองคาย
เอา ปากเกาะมาเด้อคน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่จัว
คนบ่เป็นหยังเฮาก็ถือว่าบุญรักษาคุณพารักษาแล้วล่ะแม่นแม่นแม่น
ห้องมาต่ำอะไรคุณจู
คนดีตกน้ำอะไรตกไฟบ่ใหม่ดอก
27 ธันวา27 ธันวาต่ำ
เทวดาเพิ่นเห็นอยู่ลูกเทวดาเพิ่นเห็นคนดีคนดี คนดีตกน้ำอะไรตกไฟบ่ใหม่
อันนี้กำลังปิดกล่องมันแล้วมันนี่
แม่นแม่นปิดกล่องแล้วกำลังเลี้ยงฉลองกันแต่โคกโคกว่าแจกกันมากเขาที่ไปกินหมองนึงอีก
ว่าเมื่อ
กี้ได้ท่วงกันมานั่นก็ว่าอันนั้นพยาบาลฟินแลนด์นั่น ว่าจุดเที่ยวมาอยู่ไสดอก
ติดลั่นสิตัวนี่
อยู่รังสิตห้วยห้วยไปหาน้องนี่ต้องไปให้กำลังใจน้องชายนี่แต่ดอกโอ้ย เขากำลังมวนนี่เหรอไอ เอามวนเด่นอยู่นี่เด้อแต่ดอกเดี๋ยวสิไปให้กำลังใจน้องมันเด้อแต่ดอกโอ้
ก็เจ็บข้าวหน่อยแล้วกัน ภาพเก่าของเก่า จุดเก่าเลย
ตัวนางอยู่เห็นบ่ตัวนาง
นางบึ้มเลยช่วงนั้นว่าโอ้ยคันมักช่วงที่วะ มันด้วยอาการเรามันคล่องคือไปอยู่พอดี
คนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ใหม่เทวดาเพิ่นเห็น ปลอดภัยปลอดภัยมาเร็ว
เร็วก็อันนี้กับพี่โจละมาเร็วไหม
ผู้ใดขับรถ
นะตัวเด้อันนี้
โอ้ เออเอา คือว่ามาเร็วบ่ปานใด
บ่ปานใดครับ
เราชะลอ
ชะลอ
แรกแล้ว
ใช่
ผมชะลอตอนที่มันแข่งกันมาแล้วผมก็ขับตาม100แล้วตอนนั้นนะ แต่มันกันได้ ต้นเกิดมา
ขาดมันเกิดตัวมันเกิด แนวเฮาเนาะเดินทางซุมื้อแม่นบ่เอางงตรงรถแม่นบ่ล่ะ มันก็ซุ่มเสี่ยงต่อ ว่าถ้าเฮาปลอดภัยโอ้คุณพระรักษาแล้ว เบิดจักชีวิตล่ะอยู่เทิงรถเฮาเนาะ
ห้าหก
6 ชีวิต
หกกับโจ
ปลอดภัยอยู่ค่ะ
บวชหนึ่ง
บุญรักษาบุญรักษา ฟาดเคราะห์
ฟาดดูให้
เพิ่นบ่ให้เป็นหยังดอกเพิ่นบ่ให้เป็นหยังดอก
อันนี้รอบสองเลยเดี๋ยวมาหัน ถ้าในพ่อ2 อาทิตย์กับกวางเนี่ยค่ะ
แล้วเอ๊ะขั้นนี้ ขั้นนี้เพิ่นเปลี่ยนหรือเปล่า
อันนี้บอกคือแล้วกัน
ใช้เปลี่ยนแล้วแหละ
คิดอีกมุมหนึ่งของเชื่อแสดงว่าเขาเตือนเขาแล้ว เพิ่นเตือนนี่ อันนั้นก็สร้างไม่บนรถเนาะ นั่นล่ะนั่นล่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
หาเงินก่อน
เปลี่ยนมา
เปลี่ยนมา
หาเงินก็ปีก่อน
นั่นล่ะเอาสู่ต่อไปแฟนคลับเพิ่นเมืองอยู่ดอก FC พี่น้องของเพิ่นเมืองอยู่เพิ่นกำลังใจหลายอยู่
ถัดไปอันนี้มัน
ถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเนี่ย
ต้องติดตามแห้ง
ถ่ายรูปกับพี่ช่วยหน่อยเลย
เป็นบ้องติดตามแห้งนอกจากกองไทยแล้วก็มีงานบัดดอนใหญ่ซึ่งอยู่ โซนเดียวกันนะ
ถ่าย
ออก
ออกจากอ้ายมาแล้ว
กล้องพอดี
แมนแมนปิดกล้องพอดีแข่งเบาเมื่อคืนยังเขียนหาอยู่น้องเอ้ยแต่ดอกมือนี้เฮาเป็นมือสุดท้ายเลยแต่ดอก มือ
มือไม้อะไรเด้อ
แม่
โอ้ยกับฟ้าวมากสั่น
นั่นแล้ว
อะไรจะมาอีกกันเลยจะอยู่โดนเลยปะนี้
แมนแมนแมน อย่าให้ได้ยินเห็นคอมเมนต์ว่าอุ้ยหนุ่มโจมาหาแสงเลยยังอย่าให้มีเด้ออันนี้คือตั้งใจมาให้กำลังใจน้องไส้
เพราะวันนี้ก็ไปเอางานให้พี่โจมาด้วยแหละวันนี้น่ะ
แมนแมนเพิ่งน้องก็ออกจาก ของไทยมา
บาง6 โมงนี่
นั่นแหล้วปิดกล่องกับว่าง2-3 ทุ่มมันแล้วน้องเรียนเสร็จร้อน6 โมงเนาะแม่นบ่
เลิก6 โมง
บ่แม่น6 โมงนี่คือออกจากของไทย
แม่นครับ
วันนี้ก็เลยมาเล่นอยู่วัดดอนใหญ่
ใช่ครับ
ครับ
ถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนออกบ้านเนี่ย
มารักษาบุญรักษา บ่เป็นหยังดอก วันนี้ตำรวจก็มีแต่คนบ้านเฮามาจอดลงมาก็ต้องรู้จักกัน
ไม่ใช่ก็ได้อาจจะของไทยได้เลย
ไอ้สิกลับขึ้นไปของไทยล่ะเอาปลอดภัยทุกคนแล้ว
ฝาก
มาเด้อคนเอ้ยทุกคน
ครับขอบคุณครับ
ปลอดภัยนำกันนำกันบ่เป็นหยังดอกเทวดา